สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอฟยินดีร่วมงานแพท เรียกว่าเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับกระแสข่าวคู่จิ้นระหว่างคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอรกับนักร้องหนุ่มสุดหล่อแพท พาวเวอร์แพทที่แฟนคลับจำนวนมากต่างมองเห็นเคมีว่าแอฟกับแพทนั้นน่าจะเข้ากันได้จึงพากันจิ้นจนกลายเป็นกระแสในที่สุดแต่แล้วก็มีดราม่าตามมาเพราะว่ามีชาวเน็ตและแฟนคลับบางกลุ่มมองว่าแพทนั้นไม่คู่ควรกับแอฟที่สำคัญยังมีการเปรียบเทียบทั้งคู่ว่าเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัดอีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวจนแฟนคลับแพทต้องออกมาปกป้องจนต่อมาทางด้านของแพทก็ได้มีการเปิดใจเรื่องกระแสดราม่าดอกฟ้ากับหมาวัดนี้ว่าผมเองก็ยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเขาอยู่สูงมากเลยแล้วเราธรรมดามากๆไม่เสียใจเลยเพราะไม่ยึดติดอะไรกับสิ่งพวกนี้ล่าสุดแอฟก็ได้เปิดใจกับสื่อถึงเรื่องนี้ว่าทราบข่าวเรื่องคู่จิ้นแอฟแพทไหมแอฟตอบว่าต้องทราบแล้วค่ะข่าวเยอะมากเลยก็ได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมากถามว่าเคยเจอกันบ้างไหมแอฟตอบว่าไม่เคยเจอกันเลยค่ะสักครั้งเดียวเลยค่ะรู้สึกเหมือนคุณแพทเหมือนกันค่ะว่าเชื่อมโยงกันได้ยังไงดูเหมือนอยู่กันคนละวงการคือนักร้องกับนักแสดงแต่สุดท้ายถ้าสร้างความสุขให้กับคนอ่านข่าวหรือคนดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะถามว่าบางคนอยากเห็นเราเล่นละครคู่กันแอฟตอบว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณแพทจะให้เกียรติถามว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัดแอฟตอบว่าอุ๊ยแอฟว่าไม่ว่าจะกับคุณแพทหรือกับใครก็ตามเราก็ไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้นค่ะถามว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันแอฟตอบว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็พร้อมเสมอค่ะสรุปว่าแอฟไม่อยากให้เปรียบเทียบอย่างนั้นนะคะทุกคนแล้วถ้ามีโอกาสแอฟเองก็ยินดีที่จะร่วมงานด้วยกันกับแพท ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ